สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับเทคนิคสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Pokemon TCG Pocket แล้วว่ายังไม่รู้เนี่ยว่าทำแบบนี้ได้ด้วยทำแบบนี้แล้วชีวิตง่ายขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการหาการ์ดที่ยังไม่มีการที่เราจะได้การ์ดซ้ำมาทำอะไรได้บ้างนะแล้วก็โหมดต่างๆที่อาจจะยังเล่นไม่ครบอะไรแบบนี้ ก็จะมาแนะนำกันในคลิปนี้นั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับผม โดยตรงนี้ผมก็จะมาพูดถึงแพ็คแรกของเกมนะที่เกมบังคับให้เปิดนะฮะ ว่าส่งผลยังไงกับเราบ้างนะเพราะว่าแพ็คแรกเนี่ยที่จะมีเลือกให้สามแพ็คก็คือ ลิซาดอนพิคาชูแล้วก็ทางด้านของมิวทูใช่ไหม ที่บังคับเปิดเลยที่ ยังไงเราก็ต้องเปิดแน่ๆตรงนั้นเนี่ยเขาจะการันตีการ์ด Pokemon ระดับ อี เอ็กซ์ ให้เราหนึ่งใบ แล้วก็จะให้ deck เริ่มต้นมาด้วย แล้วก็จะส่งผลกับการ Wonder Pick ด้วยนะฮะอย่างแรกเลย ถ้าคุณเลือกแพ็คแรกในเกมนี้เป็นแพ็คลิซาดอนคุณก็จะได้ deck นี้ครับ เป็น deck ธาตุพืชนะ แล้วก็ที่สำคัญ คุณตรงนี้ครับ คุณจะสามารถได้ Exeggutor ฟรีๆ อี เอ็กซ์ หนึ่งใบ แล้วก็ตอน Wonder Pick เนี่ย เราก็จะได้ Charmander R นี้ด้วยนะ ก็แนะนำว่าถ้าใครเปิดแพ็คลิซอนเป็นแพ็คแรกเนี่ย คุณสามารถเปิดแพ็คดอนต่อหา Exeggutor อี เอ็กซ์ เพิ่มอีกหนึ่งใบ แล้วก็เล่น deck Exeggutor ได้เลยนั่นเองนะฮะ ก็สำคัญมากๆนะแพ็คแรก แต่ถ้าคุณเปิดเปิดแพ็คพิคาชูเป็นแพ็คแรกของเกม นี่ครับผม คุณก็จะได้ deck ธาตุไฟไปนะ เป็น Pokemon ธาตุไฟ แล้วก็ Pokemon อี เอ็กซ์ ใบแรกที่คุณได้ก็จะเป็นทางด้านของวินดี้ซึ่ง ไม่แนะนำให้เปิดพิคาชูเป็นแพ็คแรกในเกมนะ เพราะว่าวินดี้ อี เอ็กซ์ เนี่ย เป็น Pokemon ที่เราไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เป็น Pokemon อี เอ็กซ์ ที่ไม่ได้อยู่ใน META ได้มาก็จะเล่นยากนิดนึง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าเลือกพิคาชูเป็นแพ็คแรกของเกมนะครับ แล้วก็แพ็คสุดท้ายก็คือแพ็คมิวทู คุณจะได้ Pokemon ท่าต่อสู้ไปเล่นนะฮะ ซึ่งเก่งมากๆเหมือนกันทั้งด้านของแซนแล้วก็ทางด้านของกาลากาละ แน่นอนว่า คุณก็จะได้กาลากาละ อี เอ็กซ์ ไปเล่นแน่ๆนะ ก็เป็นการ์ดที่เก่งเหมือนกัน แล้วคุณก็จะสามารถเปิดแพ็คมิวทูหาคาราคาระอีกใบหนึ่งมาเล่นได้ทำ deck ต่อสู้เล่นได้เลยนั่นเองนะฮะ Wonder Pick ก็จะได้เป็นฟูชิดานิก็เก็บไว้เล่นฟูชิบานะได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะ แนะนำว่าให้เลือกแพ็คลิซอนเพื่อเล่นนัสซี่ หรือว่าเลือกแพ็คมิวทูเพื่อเล่นคาราคาระดีกว่า ถ้าเลือกพิกาชูได้วินดี้มาเนี่ย ไม่ได้ใช้นะบอกเลย อันนี้สำคัญเป็น Pokemon อี เอ็กซ์ ฟรีๆหนึ่งใบที่ควรจะเลือกให้ดีนะครับ สำหรับเทคนิคการหาการ์ดให้ครบโดยง่ายที่สุดนะครับ ให้เรามาดูที่ตรงนี้ อันที่สองคือ My Card นะครับ แล้วให้กดที่ปุ่ม Toggle ตรงนี้นะฮะ ซ้ายขวาตรงนี้ โดยก็จะเป็นการดูว่า expansion เนี้ยมีการ์ดกี่ใบ เรามีกี่ใบนั่นเอง โดยอย่างที่เห็นว่าของผมเนี่ยมี สองร้อยสิบหก ใบ โดยทั้งหมดเนี่ยจะมี สองร้อยยี่สิบหก ใบ เท่ากับว่าผมขาดการ์ดอยู่ สิบ ใบนั่นเอง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยใน expansion Genetic Apex ก็จะมีอยู่ สาม ซองด้วยกัน คือซอง Lizardon Mewtwo แล้วก็ Pikachu นะฮะ เราสามารถฟิลเตอร์ได้ได้ง่ายๆว่าเราขาดการ์ดซองไหนกี่ใบบ้าง โดยสามารถกดได้ที่แว่นขยายนะ อย่างตรงนี้จำไว้นะว่าทั้งหมดเนี่ยผมขาดการ์ดอยู่ สิบ ใบ ผมกดมาที่แว่นขยายผม เลื่อนลงมาข้างล่างนะ จะมีสิ่งที่เรียกว่า Booster Pack อยู่ ให้เรากดมาเลยนะฮะ แล้วก็เลือก สมมุติผมอยากดูว่า Lizardon ผมขาดอยู่กี่ใบในซอง Lizardon ก็กดกากบาทโอเคปุ๊บ จะเห็นได้ว่าซอง Lizardon มีการ์ดอยู่ หนึ่งร้อยสี่ ใบ ผมขาดอยู่ สาม ใบ ก็คือนัสซี่ธรรมดาฮะไม่ใช่ อี เอ็กซ์ แล้วก็เกโคกะร่างที่ สาม ของเขา แล้วก็เป็นฟูดินนะฮะ ก็จะเป็น สาม ใบนี้ที่ขาด ก็ถ้าจะมาดูแพ็คอื่นก็มาที่เดิมครับ non specific กดดู Mewtwo โอเค Mewtwo ผมขาด สอง ใบคือฟูชิบานะธรรมดา แล้วก็ฟรีเซอร์ธรรมดานะ ก็จะเป็น ห้า ใบแล้ว อีก ห้า ใบที่เหลือแน่นอนว่าต้องอยู่ในแพ็คพิคาชูครับผม ก็ให้มาฟิลเตอร์ที่แพ็คพิคาชูตรงนี้เลยนะ กดโอเค แพ็คพิคาชูผมขาด ห้า ใบจริงๆครับ ก็คือนี่เลยวินดี้ เอ๊ะวินดี้ธรรมดากับวินดี้ จี อี เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็เป็นออมไนท์นะฮะร่างสามของเขา แล้วก็เป็นไลชู แล้วก็เป็นพิคาชู อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็จะครบสามใบที่ขาด อ่า พอเรารู้การ์ดที่ขาดแบบนี้แล้วนะฮะ เราสามารถกดเข้ามาดูได้ อย่างผมกลับไปดูนี่ดีกว่า มีตัวอย่างให้ดูพอดี ก็คือผมขาดการ์ดแพ็กเกจอนอย่างเงี้ย ก็คือนัสซี่กับฟูดิน แล้วก็เกโคกะ เราสามารถกดการ์ดที่เรายังไม่มีได้นะครับ จะขึ้นว่า non obtain และทางขวาบนสามารถติ๊กหัวใจเป็น wishlist ได้นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์ยังไง เขาบอกว่านี่เห็นไหม จะสามารถเห็น wishlist ได้เป็นไอคอนหัวใจในระบบ Wonder Pick นั่นเองนะครับ ก็ให้เรามาดูเลย พอเรากดหัวใจไปแล้วใช่ปะเราก็มาดูที่ Wonder Pick ครับผม Wonder Pick นี่เป็นระบบที่ดีมากๆนะ อยากให้ทุกคนใส่ใจด้วยนะครับ เราสามารถหาการ์ดที่เราขาดได้ง่ายๆผ่าน Wonder Pick ถ้าเรา mark หัวใจไว้แล้วเนี่ย เราเลื่อนผ่านได้เลย ถ้าการ์ดที่เรามีอยู่แล้วใน Wonder Pick จะมีไอคอนซ้ายล่าง ก็คือเรามีอยู่แล้วนั่นเองนะซ้ายล่างแบบนี้ที่เป็นรูปเหมือนหนังสืออะแต่ถ้าเป็นการ์ดที่เรายังไม่มีก็จะไม่มีไอคอนนี้บวกกับว่าถ้าเรา mark wishlist ไปแล้วนะครับ จะมีหัวใจขึ้น จะเป็นแบบเหมือนตรงนี้เลย อันนี้คือผม pick ไปแล้วนะครับ ก็คือทางด้านของฟูดินนั่นเอง ถ้าเรายังไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีไอคอนหัวใจที่เรา wishlist ไว้ขึ้นมาให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ว่าเราขาดใบนี้นั่นเองนะฮะ ระบบ Wonder Pick ก็จะทำให้เราเนี่ยได้การ์ดครบง่ายขึ้นนั่นเองครับผม แล้วก็เรายังมีอีกระบบหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้คุณเนี่ยมีการ์ดครบทุกใบหรือว่า deck เราเนี่ยขาดการ์ดใบนี้หนึ่งใบสองใบสามารถครบได้อย่างง่ายดายด้วยการเลือกเองเลยก็คือระบบ Pack Point นั่นเอง ให้เรามาที่หน้าเปิดซองการ์ดนะครับผมทางขวาจะมี Pack Point ขึ้นอยู่สีฟ้าๆตรงนี้นะฮะ โดยเจ้า Pack Point เนี่ยเราจะได้จำนวนห้าแต้มต่อจำนวนการเปิดหนึ่งซอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดดีๆก่อนจะใช้นะฮะ ซึ่ง Pack Point ตรงนี้ดียังไงนะเราสามารถเลือกการ์ดที่เราขาดได้เองเลยแต่ว่าข้อควรระวัง พยายามอย่าแลกการ์ดที่หาง่ายๆนะอย่างเช่น ฟูชิบานะเอ้ยฟูชิดาเนะใช้ความ rare หนึ่ง diamond ใช้สามสิบห้าแต้ม ฟูชิโซของเราความ rare ระดับสอง diamond ใช้เจ็ดสิบแต้ม การ์ดประเภทนี้หาไม่ยากนะแนะนำว่าให้เปิดซองหาดีกว่าเผื่อลุ้นการ์ดที่ rare ขึ้นไปด้วย แนะนำว่าถ้าจะแลกจริงๆเนี่ยขอให้เป็นระดับความ rare ที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมหรือว่าห้าร้อยไปเลยเป็น Pokemon ระดับ อี เอ็กซ์ ไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันหาค่อนข้างยากตรงนี้เข้าใจกันด้วย ก็สามารถแลกการ์ดที่ขาดได้สมมติผมไม่มีการ์ดใบนี้เห็นไหม non obtain ฟูชิบานะใบนี้ ก็ถ้าจะเก็บให้ครบเนี่ยก็แลกได้ หรือว่า คุณสามคุณอยากเล่นการ์ดบานะมากๆ อี เอ็กซ์ แต่ว่าคุณไม่มีก็แลกได้นะห้าร้อยแต้มเลย หรือว่าหรือว่าอันนี้สำคัญมากๆก็คือ การ์ดจำพวกเทรนเนอร์ครับ เลื่อนลงมาดูการ์ดเทรนเนอร์ อยู่ข้างล่างหน่อยนะ นี่ฮะเหล่าเทรนเนอร์ตรงนี้ เหล่าเทรนเนอร์ตรงนี้สำคัญมากๆนะอย่างเช่นการ์ดสามัญอย่างซาบีน่าหรือว่าซาคากิเนี่ย สมมุติคุณเป็นผู้เล่น deck มิวทูคุณเปิดแต่ซองมิวทูเลย ซาบีน่าอยู่ซองลิซาดอนใช่ไหมแล้วคุณไม่สามารถวันพีคหาซาบีน่าได้เปิดซองมิวทูก็ไม่เจอซาบีน่าอยู่แล้ว คุณสามารถนำเจ็ดสิบแต้มตรงนี้เนี่ยมาแลกเป็นซาบีน่าได้เลยนะ ไม่แย่เลยนะครับซาบีน่าเป็นการ์ดได้ใช้งาน หรือว่าเป็นซาคากิ คุณเปิดลิซาดอนเปิดพิคาชูมาซาคากิอยู่แพ็คมิวทูไม่มีซาคากิใช้ก็แลกเล่นได้เหมือนกัน หรือว่าคุณเป็นโปรแกรมผู้เล่น Pokemon ธาตุน้ำ ทั้งทางด้านของสตาร์มี่หรือฟีเซอร์คุณไม่มีคาซึมิซึ่งคาซึมิอยู่แพ็คพิคาชูคุณต้องไปเสียเวลาเปิดแพ็คพิคาชูอีกก็สามารถแลกได้เหมือนกัน เหมือนกันเลยกับเอริกะนะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านของ ไม่หรอกเพราะว่ามันก็มีแค่นี้แหละ แอล ที Search ก็เปิดแพ็คไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะลุงเบนก็เปิดแพ็คไฟ โคกาเปิดแพ็คพิษอยู่แล้วจะมีปัญหาก็แค่เอริกาคาซึมิแล้วก็ซามิน่ากับซาคากินี่แหละ ก็ใครขาดการ์ดเทรนเนอร์ดีๆเนี่ยก็แลกได้นะเจ็ดสิบแต้มนำมาใช้ก่อนผมว่าไม่เสียหายเลยฮะ หรือว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมิวทูผมเห็นผู้เล่นมิวทูทุกคนบ่น ก็คือ คุณเปิดได้มิวทูสองใบ เปิดไม่ได้เซอร์ไนท์สักทีก็แลกเซอร์ไนท์ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิดซองมิวทูต่อไปเพื่อหาเซอร์ไนท์นะฮะแล้วได้มิวทูซ้ำจะเสียใจภายหลังได้ก็แลกเลยเอาเซอร์ไนท์มาเล่นสองใบแล้วก็เอางบที่จะเปิดมิวทูต่อเนี่ยไปเปิดซองลิซาดอนหรือว่าเปิดซองพิคาชูต่อก็ทำ deck เพิ่มได้หลากหลายขึ้นนั่นเองฮะ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ Pack Point ครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ ไลน์ แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุด หลายๆคนนะผมคงสงสัยว่าเราเปิดซองมาเยอะมาก เปิดมาหลายแพ็คมากๆ แล้วก็ได้การ์ดซ้ำมาเยอะมากเช่นกัน ก็สงสัยแล้วใช่ไหมว่าการ์ดซ้ำในเกมนี้เอาไปทำอะไรได้เนี่ย แน่นอนว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย ทางตัวเกมมีระบบเทรด การ์ดซ้ำๆก็อาจจะเก็บไว้เทรดในอนาคตได้นะครับผม แต่ว่าในปัจจุบันระบบเทรดยังไม่เปิด การ์ดซ้ำเหล่านี้ครับ มีวิธีเดียวที่ที่เรามีนะก็คือเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ อย่างเช่นน้องไข่ผมมีอยู่เก้าใบทุกคนเห็นไหม เรากดที่ Obtain Fair ได้เลย ตรงนี้ผมจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งให้กับการ์ดนั่นเอง โดยเรามีค่าแลกเปลี่ยนก็คือ ถ้าเป็นระดับหนึ่ง diamond เนี่ย อย่างน้องไข่ใบนี้ จะใช้ใบตัวเนี้ยใบเดียวกันสามใบกับ Shine Dust อีกห้าสิบ Shine Dust ห้าสิบ ตรงนี้เราได้จากการเปิดซองอยู่แล้วนะ อย่างที่เห็นผมมี สามหมื่น กว่าคือเยอะมาก เราสามารถกด Exchange ไปได้เลย เราจะเสียการ์ดสามใบกับ Shine Dust ห้าสิบ เพื่อแลกเป็นเอฟเฟกต์นั่นเอง อ่ะ กดไปครับให้ดู ครับ อ่ะ กด Tab ไป แค่นี้ผมเราก็จะได้เอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งมาแล้ว การ์ดที่เรามีจากเก้าใบก็จะเหลือหกใบแล้วฮะ ขวาบนเห็นไหมเหลือหกใบแล้ว แล้วทีนี้เอฟเฟกต์เหล่านี้ก็จะมีขั้นด้วยนะครับ ขั้นหนึ่งคือเอฟเฟกต์ประกายธรรมดาอย่างนี้ พอเราแลกขั้นสองก็จะเป็นเอฟเฟกต์ใบพืชอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเอฟเฟกต์ก็จะต่างกันคือเอฟเฟกต์แบบเนี้ย คือจะอยู่ตอนแบบเป็นเอฟเฟกต์บนตัวการ์ดนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนลงการ์ดอย่างนี้ครับ ก็แต่ละใบจะอยู่ขั้นไม่เหมือนกันนะ อย่างน้องไข่เอฟเฟกต์ขั้นสุดก็จะเป็นอันนี้ และอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ลงการ์ดคือขั้นที่สี่นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการ์ดซ้ำแบบระดับไม่ค่อย rare มาก แต่ถ้าคุณเปิดได้การ์ด rare มาเยอะมากนะฮะ อย่างเช่นการ์ด art สวยๆ อย่างสมมุติผมมีไม่สมมุติอะผมมีนี่ Lizardon Art Immersive สามใบ ผมคิดว่ายังไงก็ใช้แค่สองใบ แล้วก็ไม่อยากเก็บไว้เทรด เราสามารถกด Obtain Fair ได้ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ เราสามารถแลกเอฟเฟกต์ได้เหมือนกัน โดย Art Immersive ไม่ไม่ต้องแลกเป็นขั้นๆก็ได้นะ เราสามารถแลกขั้นไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนั่นเอง แล้วก็ทางซ้ายเราสามารถนำการ์ด Immersive การ์ด rare ๆมาแลกเป็นเจ้า ticket นี้ได้ โดย Special Shop Ticket เนี้ยสามารถนำไปแลก cosmetic แต่งตกแต่งได้ ก็จะประมาณนี้จะต่างกับการ์ดระดับความ rare ต่ำๆนิดหนึ่งนะ ถ้าระดับยิ่ง rare มากๆเนี่ยสิทธิพิเศษเขายิ่งเยอะ อย่างถ้าเป็นระดับ Immersive เราก็จะแลกเอฟเฟกได้เลยไม่ต้องเลื่อนขั้นด้วยนะฮะ แล้วก็จะแลกทางด้านของ ticket ได้ได้ อย่างถ้าระดับ Immersive ก็จะได้ สิบสอง ตั๋ว แต่ถ้าเป็นระดับ rare สุดในเกมในปัจจุบันจะเป็นระดับมงกุฎ เราก็จะแลกได้ถึง หกสิบสี่ ตั๋วเลยทีเดียวครับผม แล้วก็แน่นอนว่าเอฟเฟกก็ไม่ต้องตามขั้นด้วยแลกได้เลยนะฮะ ส่วนตั๋วนี้เอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะผมพาไปดูด้วยแล้วกัน เข้าไปที่ shop นะฮะ ตั๋วจะอยู่ตรงนี้เลย special นี่เลยครับ ก็จะแลกได้พวกเหล่านี้นะฮะ จะเป็นเหรียญทอย จะเป็น sleeve card หลังการ์ดของเรา จะเป็น sunboard เป็นสนามก็ได้นะฮะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นทางด้านของ เป็น backdrop ในการที่เราใส่การ์ด แล้วก็ cover นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการ์ดซ้ำนะ ในปัจจุบันระบบ trade ยังไม่มา เราก็ทำได้แค่ย่อยไปก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาผมก็จะมาพูดถึงระบบ Solo Battle นะครับ ให้มาที่อันที่สี่ หน้า Battle จะมี Versus กับ Solo แต่ก่อนที่จะไปพูดถึง Solo เนี่ย ขอพูดถึงระบบไกด์ก่อน ระบบไกด์ตรงนี้ฮะ ตรงเครื่องหมาย question mark เลย ให้ทุกคนเนี่ยมาเคลียร์ให้หมดนะครับ เพราะว่ามีของแจกเป็นนาฬิกาทรายเอาไว้เปิดซอง แล้วก็ตรง for advanced player เนี่ย ก็จะได้การ์ดสามัญที่เป็น promo ของชุดแรกด้วยอย่างละใบครับ ก็จะเป็นการ์ดพวกนี้เดี๋ยวผมพาไปดู จะเป็นการ์ดในร้านค้านะ ที่เราจะได้ฟรีๆครับ ในการเล่นไกด์แบบ Advanced ก็เป็นการ์ดชุดนี้ครับ พวกนี้ พวก Professor Research พวก Potion Pokemon เป็นของสามัญที่แทบทุก deck ใส่อยู่แล้วนะ ก็แนะนำว่าอย่าลืมมาเล่นไกด์ระดับ Advanced กันด้วยนะ อ่ะ ต่อมาเรามาพูดถึงโซโล่กัน ระดับโซโล่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Beginner ไล่ไปถึง Expert Solo Battle เลย ก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยพยายามเก็บของให้ครบนะครับ จะเห็นว่ามีรูปธงอยู่ คือแค่ complete เนี่ยก็ใช้ได้ ถ้าทุกคนไม่ค่อยว่างก็มาเก็บแค่ complete ได้ แต่ว่าแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลที่ลึกแตกต่างกัน อย่างสมมุติระดับ Beginner ก็จะมีธงแค่สองอันนะฮะ ต่อด่านก็คือแค่ knock out ด้วยธาตุไฟ ใช้ basic Pokemon สี่อันนะฮะ อะไรแบบนี้ ธงเขาจะมีแค่นี้ อันนี้คือรางวัลการเล่นครั้งแรก แต่ถ้าเป็นระดับสูงๆ สักหน่อยอย่างอ่ะมาที่ Expert Solo Battle ก็จะมีธงถึงห้าอันนะครับ แล้วธงแต่ละอันเนี่ยก็จะแจกตั๋วสีฟ้า Shop Ticket อันละห้าเลยนะฮะ ภารกิจหนึ่งได้ห้าตั๋วนะฮะ ซึ่งก็พยายามมาเก็บกันนะครับ ถามว่าตั๋วพวกนี้เอามาทำอะไรได้ ก็แน่นอนว่าเราต้องไปที่ร้านค้าเหมือนเดิม อ่ะ คุณเก็บตั๋วมาเยอะๆเยอะๆแล้วตั๋วเอามาทำอะไรได้นะฮะ ก็อย่างแรกเลย สามารถซื้อของในร้านนาฬิกานี้ได้ฮะ เหมือนว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย พวกเนี้ยจะรีเป็นเดือนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงสิ้นเดือนเนี่ยก็รีบมาแลกกันด้วยนะครับ ใครตั๋วยังไม่พอเนี่ยไปขุดตั๋วจากโหมดโซโล่มาแลกก่อนได้ โดยนอกจากนี้จากโหมดโซโล่แล้วเนี่ยก็ยังให้ตั๋วจากการที่เรากด thanks ให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาแลกทางด้านของนาฬิกาทรายให้หมดนะครับ อย่าลืมนะเสียดายมากๆนะถ้าไม่แลกรีบทุกเดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Special Shop Ticket นะฮะ ก็เป็น ticket อันเดียวกับที่ผมบอกว่าย่อยการ์ดสวยๆนั่นแหละ สามร้อย ตั๋วฟ้าสามารถได้หนึ่งตั๋วทอง ซึ่งใช้เยอะมากๆนะ ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ มันเป็นภาพที่ไกลเกินไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Accessory และเป็น cover ของอัลบั้มการ์ดของเรานั่นเอง ผมก็แลกมาครบสามใบเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันจะสวยแค่ไหน นี่ครับผมกดที่ซ้ายบน นี่ครับก็จะเป็นภาพนี้เลยนะฮะ เป็น cover ที่ใช้ในการตกแต่งแฟ้มของเรา เอาไว้อวดเพื่อนๆนั่นเองนะฮะ ใครชอบจูแลกจู ใครชอบดอนแลกดอน ใครชอบมิวทูแลกมิวทูได้เลย อ่า หลังจากแลก accessory เสร็จ ก็จะเป็นทางส่วนของแลกการ์ดแล้วใช่ไหม คุณก็แลกการ์ดให้ครบตามใช้งานอย่างละสองใบ แล้วถามว่าตั๋วตั้งเยอะตั้งแยะเอามาแลกการ์ดหมดแล้ว ไม่อยากจะได้เพิ่มแล้วใช่ไหม การ์ดสองใบใช้เล่นได้แล้ว คุณสามารถนำการ์ดซ้ำครับเหล่านี้มาย่อยเหมือนกับที่สอนการ์ดซ้ำทำอะไรได้เลยนะ สามารถทำได้เช่นกันครับผม อย่างเช่นผม อ่ะเข้าไปดู deck หนึ่ง deck ดอนก็ได้ นี่ครับ พอเราได้การ์ดซ้ำมาเนี่ยได้ได้เอฟเฟกมาปุ๊บ ผมก็แลกเอฟเฟกมาใส่การ์ดนะ อย่าง Professor Research เนี่ย ผมก็ย่อยการ์ดซ้ำแล้วก็นำมา craft เป็นเอฟเฟกเพิ่มนี่เองนะครับ ก็จะเป็นการ์ด Professor ที่สวยขึ้น โปเกบอลก็เช่นกันครับ ก็มีเอฟเฟกเหมือนกัน ถ้าคุณมีโปเกบอลสองใบแล้ว แล้วก็มีตั๋วฟ้าเยอะๆ ก็นำมาแลกโปเกบอลเพิ่ม แล้วก็ย่อยโปเกบอลเพื่อทำเอฟเฟกให้โปเกบอลก็ได้นะฮะ สามเหลี่ยมวงกลมโปเกบอลมีหมดนะฮะ ก็สวยๆ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นแค่ skin ดีต่อใจซะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าระบบ Solo Battle สำคัญมากๆ ตั๋วฟ้าตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะ แนะนำว่าให้แลกนาฬิกาทรายหน้านี้ให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนจะรีประจำเดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ Solo Battle แล้วก็ตั๋วสีฟ้าใบนี้นะ ต่อมาผมก็จะมาพูดถึงเรื่องระบบ deck เช่ากันนะฮะ deck เช่าในเกมนี้เนี่ยสามารถช่วยให้เราผ่านโหมด Solo Battle ได้ง่ายขึ้นนะ ในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้เปิดซองได้การ์ดที่ดีมากเนี่ย มาดูกันที่ deck ตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีทางขวาบน Central Deck ตรงนี้เลย จะเห็นว่าแต่ละ deck เนี่ยมีจำกัดการใช้งานอยู่ สิบ ครั้งนะ จะเห็นว่าผมก็ใช้ไปบ้างแล้วนะ เก้า ครั้ง สาม ครั้ง สอง ครั้งอะไรอย่างนี้นั่นเอง แปด ครั้ง โดยระบบ deck เช่าเนี่ย จะปลดก็ต่อเมื่อคุณได้การ์ด core ของ deck นั้นแล้วนะ อย่างสมมุติ deck พิคาชู คุณก็ต้องได้พิคาชูก่อน ถึงจะปลดให้ใช้งานได้ deck ดอนก็ต้องได้ดอนก่อน deck ไคลิกี้ก็ต้องได้ไคลิกี้ก่อนในการใช้งานนะฮะ แล้วคุณเนี่ยก็สามารถนำ deck เช่าเหล่านี้มาเล่นในโหมดโซโล่ได้ อย่างเช่นอ่ะโหมดอย่างนี้ ก็หา สมมติจะสู้ไปกับพิคาชู โดยเงื่อนไขเขาบอกว่า อะไรบ้างเนี่ย ใช้ท่าต่อสู้ใช่ไหม knock out opponent โดยใช้ท่าต่อสู้ ซึ่งผมทำไปแล้วนะ ถ้าใครไม่ได้เปิดการ์ดท่าต่อสู้มาเนี่ย คุณสามารถใช้ deck เช่าได้นะ ผ่านทางนี้เลย กดที่ deck นะครับ ทางขวาจะมี rental deck อยู่ ก็เลือก deck ไคลิกี้ แล้วก็กดโอเค แค่นี้คุณก็สามารถมี deck ท่าต่อสู้มาสู้กับพิคาชูได้แล้ว เพื่อปลดภารกิจตรงนี้ให้เสร็จสิ้นนั่นเองนะฮะ ก็ไว้สำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีการ์ดแหละตรงนี้ deck เช่าอาจจะไม่เก่งมาก ก็ต้องใช้ฝีมือกันนิดนึง หรือว่าใช้จำนวนรอบเข้าสู้ รอบนี้ไม่ไหวก็ไปเล่นรอบหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ยังไงผมคิดว่าโควต้าสิบครั้งในการใช้ deck เช่าเนี่ย มันพอนะ ในการที่คุณจะเสร็จภารกิจได้นะครับ ก็ช่วยให้ผู้เล่นใหม่ชนะบอทได้ง่ายขึ้นนะ ผมต้องบอกว่าตั้งแต่ Step Up Battle Beginner ยัน Expert Solo Battle เนี่ย ผมใช้ deck เช่าเล่นมาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถใช้ deck เช่าผ่านบอทได้เหมือนกันนะฮะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายเนี่ยใครยังไม่กด Subscribe ช่อง HasawaPNG รบกวนกดให้ด้วยผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ deck เข้มๆแน่นอนนะผม เอาละก่อนไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมฮาซาวะขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ